อมตะนิยายชุดร้อยป่า จากบทประพันธ์ของอรชร พันธ์บางกอก บทที่สองร้อยเจ็ดสิบ ความจริงที่เหมือนฝัน วันจันทร์กรุงวอชิงตันคึกคักแต่เช้า ถนนที่เคยเงียบเหงาเมื่อวันเสาร์และอาทิตย์เต็มไปด้วยผู้คน รถบัสและรถส่วนตัวมากมายแทบจะนับไม่ถ้วนชนิดมีกระทั่งรถที่ผลิตในอเมริกาเองผลิตในยุโรปและผลิตในเอเชียคือในญี่ปุ่นวิ่งกันให้เนืองแน่นเป็นสายและขวักไขว่เมื่อไฟแดงเปิดครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งรถเหล่านั้นจะจอดติดกันยืดยาวเหมือนแถวทหารที่กำลังสวนสนาม ความมีชีวิตชีวาความกระตือรือร้นที่ปรากฏให้เห็นต่อหน้านี้ทำให้เสือรู้สึกคล้ายกับว่าผู้คนทั้งหลายเหล่านั้นคือเครื่องยนต์กลไกกำลังเคลื่อนไหวทำงานและก็เหมือนกับว่าทุกคนเป็นตัวละครที่ต้องแสดงบทบาทไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาจากตัวบทที่นักเขียนเขียนไว้กับจากการกำกับของผู้กำกับการแสดงด้วย เสือเข้าไปในห้องอาหารของโรงแรมสั่งคอนเฟลกคือแป้งข้าวโพดเกล็ดผสมกับนมสดและไข่ scramble หรือไข่คนมากินกับกาแฟ เขาสั่งอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอยากจะกินแต่คิดว่าเมื่อมีโอกาสออกมาต่างแดนก็ควรจะทดลองกินอาหารต่างๆเป็นการหาความรู้ไปด้วยแม้มันจะไม่อร่อยหรือไม่ถูกลิ้นก็ช่างขณะที่กินเขาก็นึกถึงแจ็คเกอลีนที่ตื่นและจากไปตั้งแต่ยังไม่หกนาฬิกาหล่อนต้องรีบกลับไปเอาข้าวของที่ที่พักของหล่อนก่อนแล้วจึงจะไป airport เพื่อบินไปลอสแอนเจลิส แจ็คเกอลีนผู้เปิดเผยแสนดีและน่ารักหล่อนจากไปแล้วโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเขากับหล่อนเลยนอกจากจูบลากันครั้งหนึ่งเท่านั้น นี่ถ้าหล่อนรู้ว่าเขาโกหกเรื่องเป็นโรคเพื่อหลีกเลี่ยงการหลับนอนกับหล่อนจะรู้สึกอย่างไรจะโกรธเขาหาว่าเขาดูถูกหล่อนไหมหนอ เขาซดกาแฟและระบายลมหายใจออกมาพร้อมกับควันร้อนๆของมัน ช่างเถอะมันผ่านไปแล้วมันก็คงไม่มีความหมายอะไรสำหรับหล่อนนัก กับเขาล่ะ ก็เช่นกันถ้าชีวิตเป็นเช่นละครนี่ก็เป็นเพียงฉากผ่านฉากสั้นๆในชีวิตของเขาที่ผ่านมาแล้ว มีตัวละครประเภทนี้ผ่านมาและผ่านไปแล้วนับไม่ถ้วนเกินกว่าที่จะจดจำได้หวาดไหวและบางทีบางเรื่องบางรายจดจำไปไม่ได้เป็นประโยชน์เท่าใด เวลาในชีวิตคือการแสวงหา สิ่งที่เขาจะต้องแสวงหาทั้งในปัจจุบันและอนาคตยังมีอีกมากมายนัก อิ่มจากอาหารเช้าเขาหิ้วกระเป๋าทำงานเดินข้ามถนนหน้าโรงแรมผ่านสวนสาธารณะมุ่งไปยังตึกสเตทแอนเน็กที่เห็นอยู่ตรงข้ามสามแยกข้างหน้า ห่างไปเพียง สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้น การเดินริมถนนและข้ามถนนในกรุงวอชิงตันต้องปฏิบัติตามสัญญาณไฟอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกับในกรุงโตเกียว ความมีระเบียบของผู้คนปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน ถนนและทางเท้าสะอาดปราศจากเศษกระดาษและสิ่งปฏิกูลใดๆสิ่งที่สะดุดตามากก็คือคนผิวดำที่มักเรียกกันว่าไอ้มืดหรืออีมืด ที่นี่มีปะปนอยู่กับคนผิวขาวเกือบจะครึ่งต่อครึ่ง สิ่งนี้เหมือนหนามยอกอกคนอเมริกันผิวขาว การแบ่งชั้นวรรณะนั้นไม่ว่าในเมืองไหนจะเป็นประชาธิปไตยจ๋าขนาดไหนก็ยังมีอยู่มันเกิดขึ้นและอยู่ในใจของคน คนที่ยังเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา ในอดีตคนอเมริกันผิวขาวซื้อทาสผิวดำจากแอฟริกามาใช้ให้ทำงานหนัก ให้มีความเป็นอยู่อย่างสัตว์และกดขี่เหยียดหยามอย่างถึงขนาด เดี๋ยวนี้คนผิวดำเหล่านั้นกลายเป็นคนอเมริกันไปแล้วมีเสรีภาพดูเหมือนจะเท่าเทียมกันทว่าจริงๆแล้วเป็นเช่นนั้นจริงหรือ คำตอบก็คือไม่ คนอเมริกันผิวขาวยังนึกเหยียดหยามอเมริกันผิวดำอยู่นั่นเอง และจริงๆคนอเมริกันผิวดำยังยากจนมีสภาพเป็นอยู่ต่ำกว่าคนอเมริกันผิวขาวมาก มันเป็นปมด้อยอย่างหนึ่งของอเมริกันดำ ดังนั้นอเมริกันดำจึงพยายามต่อสู้เพื่อลบล้างปมด้อยของตนเอง จนจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนดำแทรกเข้าไปเด่นอยู่ในหลายอาชีพเป็นนักกีฬาเป็นนักร้องเป็นดาราเป็นหมอเป็นนายกเทศมนตรีก็ยังมี ใครจะรู้ในอนาคตสหรัฐอาจมีประธานาธิบดีเป็นอเมริกันดำก็ได้ ตรงมุมถนนใกล้จะถึงตึกสเตทแอนเน็กมีร้านขายของใหญ่ประเภท drugstore มีของขายอย่างมากมายสะดวกกับการซื้อของใช้ของผู้คนที่อยู่ในบริเวณนี้ ผ่าน drugstore แห่งนี้ ก็ถึงตัวตึกสเตทแอนเน็กทีเดียว เสือเดินเข้าไปและรู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในห้องโถงกว้างๆโล่งๆปราศจากเครื่องตกแต่ง ห้องโถงนี้เป็นห้องสำหรับยืนคอยลิฟต์ซึ่งมีอยู่หลายลิฟต์ มีฝรั่งคอยกันอยู่มากทั้งผู้หญิงผู้ชายโดยมากแต่งกายดีและมีท่าทางเอางานเอาการ เขาสังเกตและรู้สึกว่าผู้คนที่นี่เมื่อเดินสวนกันมักจะก้มหัวให้กันทักทายกันด้วยคำว่าไฮยิ้มให้กันบางทีก็หรี่ตาให้กันทั้งที่ยังไม่รู้จักกันก็แสดงความเป็นเพื่อนหรือไมตรีจิตออกมาก่อน ตึกที่เขาก้าวเข้ามานี้เป็นตึกของสำนักงาน International Training ขึ้นอยู่กับองค์การ เอ ไอ ดี และสังกัดกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ผู้ที่มาดูงานโดยการเชิญของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะต้องมาที่ตึกแห่งนี้ก่อนอื่นเพื่อรายงานตัวว่ามาถึงแล้วและจะได้ทราบถึงรายการดูงานต่อไป เมื่อขึ้นไปถึงชั้นสิบเสือก็ออกจากลิฟต์และมองหาห้องหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสามซึ่งเป็นห้องของมิสเตอร์วิลลัส ดับเบิลยู ไกเซอร์ตามที่ระบุไว้ในหมายกำหนดการให้มาพบ ข้างบนนี้ผู้คนค่อนข้างเงียบเชียบจนรู้สึกค่อนข้างเปล่าเปลี่ยว ที่ทำงานของคนอเมริกันในกรุงวอชิงตันกับคนอเมริกันในกรุงเทพก็คล้ายๆกันคือมีทางเดินสว่างไสวสะดวกสบายมีห้องทำงานเป็นสัดส่วน คนตำแหน่งธรรมดาก็นั่งตามโต๊ะรวมกันอยู่ในห้องกว้างๆส่วนคนระดับหัวหน้าจะมีห้องต่างหากและมักจะมีเลขานุการซึ่งมักจะเป็นผู้หญิงด้วยหนึ่งคน ตำแหน่งของมิสเตอร์ไกเซอร์เป็นตำแหน่งที่เรียกว่า Program Development Officer หรือเรียกย่อๆว่า พี ดี ไอ มีหน้าที่วางแผนในการจัดให้มาดูงานรวมทั้งการจัดเรื่องเกี่ยวกับประกันสุขภาพความเป็นอยู่ด้วย เสือเดินหาจนพบและเข้าไปหา หน้าตาท่าทางของมิสเตอร์ไกเซอร์บอกว่าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเขายิ้มร่ายื่นมือมาจับเขย่าแรงๆพร้อมกับบอกว่า ยินดีที่ได้พบเป็นอย่างไรบ้างครับการเดินทางเรียบร้อยดีไหม เรียบร้อยดีครับ ผมขอบคุณรัฐบาลสหรัฐกระทรวงการต่างประเทศและก็โครงการ เอ ไอ ดี มากครับที่ช่วยเหลือในการเดินทางของผมคราวนี้ เสือตอบอย่างแทบจะพูดได้ว่าตอบตามฟอร์มหรือตามทางการเลยทีเดียวและก็ตามฟอร์มอีกเหมือนกันเขาเปิดกระเป๋าหยิบห่อของซึ่งมีเน็กไทไหมไทยกระเป๋าสตรีผ้าโพกผมที่ทำด้วยไหมไทยออกมามอบให้ ผมมีของฝากเล็กๆน้อยๆจากเมืองไทยมาให้คุณไกเซอร์และก็ภรรยาด้วยครับของเหล่านี้ทำด้วยไหมไทย ใครจะคิดจะวิจารณ์อย่างไรก็ได้ทว่าการให้ของที่ระลึกอย่างนี้มันเป็นธรรมดาแล้วจะเห็นกระทำกันอยู่เป็นประจำทั่วๆไป มิสเตอร์ไกเซอร์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พอดีเชียวครับภรรยาผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเธอคงดีใจมากที่ได้รับของฝากจากเมืองไทย มองในแง่ดีไม่มีใครหรอกที่จะไม่ชอบในน้ำใจไมตรี มองในแง่ธรรมดาไม่มีใครหรอกที่จะไม่ชอบของฝากของดีที่ได้ฟรีๆ ทุกอย่างมองได้หลายแง่หลายมุมทั้งนั้น จากนั้นมิสเตอร์ไกเซอร์ก็นำแบบฟอร์มต่างๆมาให้กรอก แบบฟอร์มนั้นเป็นแบบฟอร์มของรัฐบาลอเมริกันโดยองค์การ เอ ไอ ดี เป็นผู้ทำประกันสุขภาพความเจ็บไข้และอุบัติเหตุให้เสือระหว่างที่ดูงานอยู่ในอเมริกา ทำให้เสือได้รับความรู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคนอเมริกันนั้นสิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือการประกันดูเหมือนจะตลอดลมหายใจเข้าออกตั้งแต่ตื่นจนหลับ คนอเมริกันจะต้องเสียเงินประกันชีวิตประกันสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยประกันภัยเกี่ยวกับทรัพย์สินประกันรถยนต์แสดงว่าคนเหล่านี้ต้องการที่ยึดเหนี่ยวทางใจเป็นอย่างยิ่ง เสือได้รับบัตรประจำตัวพิเศษอีกใบหนึ่งของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ใบประกันชีวิตประกันสุขภาพได้กำหนดการละเอียดเกี่ยวกับการดูงานและได้รับการนัดหมายให้มาฟังการบรรยายเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในสหรัฐการติดต่อกับคนในสหรัฐโดยผู้เชี่ยวชาญจะบรรยายให้ฟังรวมกับผู้มาดูงานจากประเทศอื่นๆในเวลาบ่ายโมงครึ่ง เสร็จธุระกับมิสเตอร์ไกเซอร์เสือจับมือร่ำลากันตามธรรมเนียมแล้วก็กลับลงมาข้างล่าง อีกแห่งที่เขาอยากจะไปก็คือสถานทูตไทย การไปต่างประเทศนั้นถ้ามีโอกาสควรไปรู้จักสถานทูตและรายงานตัวเพื่อให้รู้ว่าเป็นใครมาธุระหรือมาเที่ยว หากเกิดปัญหาใดๆขึ้นทางสถานทูตอาจช่วยเหลือได้ และการพบเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยก็อาจได้รับคำแนะนำชี้แจงบางอย่างที่เป็นประโยชน์ ดังนั้นเสือจึงตัดสินใจนั่งแท็กซี่บอกให้ไปที่สถานทูตไทยที่ถนนกาลาโรมา กาลาโรมาเป็นถนนสายเล็กๆเงียบๆแต่เป็นถนนที่สถานทูตของต่างประเทศต่างๆตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก สถานทูตไทยที่นี่เป็นตึกเก่าๆตั้งอยู่บนเนินเตี้ยๆและเห็นครุฑสีทองและธงชาติไทยสะดุดตา address ของสถานทูตไทยแห่งนี้ก็คือหมายเลขที่สองสามศูนย์ศูนย์ถนนกาลาโรมา เอ็น ดับเบิลยู Washington ดี ซี Area Code สองศูนย์ศูนย์แปด โทรศัพท์ หกหกเจ็ด สามหนึ่งศูนย์แปด เสือรู้สึกว่าสถานทูตที่นี่มีขนาดเล็กกว่าสถานทูตในญี่ปุ่นมาก ตัวสถานทูตประกอบด้วยห้องโถงด้านหน้าด้านในเป็นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ ขึ้นบันไดไปชั้นบนเป็นห้องรับแขกและห้องทำงานของเอกอัครราชทูต เสือพบและรายงานตัวกับท่านเอกอัครราชทูตครู่หนึ่งแล้วกลับลงมาข้างล่าง ที่นั่นเขาพบกับคนไทยหลายคนที่มาติดต่อกับสถานทูต คนเหล่านี้มีหลายระดับทั้งอายุฐานะและอาชีพ การพบปะพูดคุยกับคนเหล่านี้ทำให้เขาได้รับความรู้รอบตัวเพิ่มเติมขึ้นอีก ชีวิตวันนี้ดูช่างเรียบร้อยราบรื่นดูน่ารื่นรมเสียเหลือเกิน เขาคิดแต่ในความเรียบร้อยราบรื่นนั้นอาจมีอะไรซุกซ่อนอยู่ก็ได้ มันก็เหมือนกับเดินอยู่ในป่าเราจะเห็นแต่ต้นไม้สูงใหญ่สล่างสวยงามเต็มไปหมด ทว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหญ้ารกระหว่างแมกไม้นั้นอาจเป็นตอไม้หรือสัตว์ร้ายก็ได้ ขณะนี้เขามีใบประกันอบอุ่นอยู่ในอกเสื้อ ทว่ามันประกันความปลอดภัยให้กับเขาได้จริงๆหรือ เขาไม่สู้จะแน่ใจนัก เนื่องจากเขาเผชิญกับภัยมืดมาแล้วถึงสองครั้งสองคราทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายแส่หาเรื่อง การประกันหรือใบประกันเป็นเพียงสิ่งปลอบใจมากกว่ามันอาจมีประโยชน์ให้ประโยชน์อยู่บ้างในบางกรณีแต่ที่แน่ๆเขาคิดว่าทุกคนไม่ว่าใครต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนอื่นเสมอไป ออกจากสถานทูตไทยเสือกลับมายังโรงแรมโรเยอร์สมิธและพบมิสเตอร์เวดอิสแมนรออยู่ก่อนทั้งสองสัมผัสมือกันตามธรรมเนียม มีอะไรหรือครับเสือถามเบาๆเปล่ายังไม่มีอะไรแต่ก็ยังวางใจนักไม่ได้คนของผมยังตามคุณอยู่ตลอดเวลางั้นหรือครับผมไม่รู้ตัวเลย คุณคงไม่รู้ว่าพวกนั้นไปเฝ้าดูคุณอยู่ที่หน้าตึก เอ ไอ ดี และยังตามคุณไปถึงสถานทูตไทยด้วย ผมพยายามทำความเข้าใจกับเขาแล้วทำไมเขายังไม่พยายามเข้าใจอีกแต่ก็ช่างเถอะอีกไม่กี่วันผมก็คงจะออกจากที่นี่ไปดูงานที่รัฐอื่นแล้วล่ะ นั้นก็อาจจะหมดเรื่องไปหรืออาจจะไม่ก็ได้คุณจะต้องระมัดระวังตัวอยู่เสมอ ครับขอบคุณเอาละนี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วลงไปกินอาหารที่ภัตตาคารของโรงแรมกันดีกว่า ใจหนึ่งอยากจะปฏิเสธแต่อีกใจหนึ่งก็ยั้งไว้ กลัวทำไมกับการคบค้าแล้วไปไหนมาไหนกับคนคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีคนมีเหลี่ยมเล่ห์หรือเป็นนักเลงร้ายกาจขนาดไหนชีวิตควรจะหาประสบการณ์เรื่อยไปประสบการณ์เท่านั้นที่จะช่วยให้ชีวิตฉลาดขึ้นคมขึ้นแล้วก็เข้มแข็งขึ้น ภัตตาคารที่ว่านี้อยู่ใต้ตึกชั้นใต้ดินมีชื่อว่าจอลลี่สเตียซึ่งหมายถึงวัวหนุ่มผู้ยิ้มแย้ม ทางภัตตาคารโฆษณาชวนเชื่อหรือชวนชิมว่าที่นี่มีสเต็กที่อร่อยที่สุดในกรุงวอชิงตันเป็นสเต็กที่ย่างด้วยถ่าน เสือเดินตามมิสเตอร์เวสลงบันไดไปยังภัตตาคารแห่งนี้และพบว่าเป็นห้องอาหารที่กว้างใหญ่จัดตกแต่งไว้หรูหรามาก ทั้งสองได้ที่นั่งเรียบร้อยในนาทีต่อมา มิสเตอร์เวสสั่งสเต็กเนื้อสันเสือสั่งอาหารกุ้ง เมื่อพนักงานรับใช้ถอยไปแล้วเสือก็มองไปรอบๆและไปสะดุดกับสายตาคู่หนึ่ง เจ้าของสายตาคู่นั้นเป็นผู้หญิงค่อนข้างผอมแต่งกายดีสอถึงฐานะและรสนิยมดีเธอนั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะ ตรงอีกมุมหนึ่งของห้อง ปราบเข้าไปถึงหัวใจเสือผุดลุกขึ้นยืนทันทีทันใดอัศจรรย์ใจเหมือนปาฏิหาริย์มาปรากฏต่อหน้าเขาจำในตาคู่นั้นได้ เท้าก้าวออกจากที่เข้าไปหาทันทีโดยแน่ใจไม่ผิดแน่ หญิงสาวเจ้าของในตาคู่นั้นก็ผุดลุกขึ้นยืนเช่นกันสีหน้าของเธอไม่ต่างกว่าของเสือตื่นตะลึงและก็งงงันคุณแสง เสือนี่เสือจริงๆหรือคะ แสงทองย้ำอย่างไม่แน่ใจต่อสายตาของตนเองครับผมเอง ทั้งสองอยากจะผวาเข้าหากันและกอดกันให้สมกับความรู้สึกในใจที่มีต่อกันเหลือเกินทว่าในสถานที่อย่างนั้นต่อหน้าผู้คนมากมายอย่างนั้น มันทำไม่ได้ ได้แต่ยื่นมือออกมาจับกันไว้แล้วก็บีบแน่น น้ำตาเอ่อท้นออกมากลบเบ้าตาของหญิงสาวด้วยความปิติ เสือต้องกัดกรามพยายามข่มใจเต็มที่ หาไม่แล้วน้ำตาของเขาก็คงจะไหลออกมาเช่นเดียวกัน ความเสียใจความดีใจความตื้นตันใจทำให้คนเราร้องไห้ได้เสมอไม่ว่าคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่อนแอหรือเข้มแข็งขนาดไหนก็ตาม ไม่นึกเลยว่าจะเจอเสือที่นี่ ผมเองก็ไม่นึกว่าจะได้พบคุณแสงที่นี่เหมือนกันเหมือนฝันแท้ๆเลยครับมันเป็นความจริงที่เหมือนฝัน พนักงานเสิร์ฟอาหารในชุดเสื้อนอกสีแดงคนหนึ่งก้าวเข้ามาหาแล้วก็หยุดยืนอยู่ใกล้ๆขอประทานโทษครับ พนักงานผู้นั้นพูดภาษาไทยอย่างชัดถ้อยชัดคำทำให้ทั้งเสือและแสงทองรู้สึกตัวหันไปมองพร้อมกัน จะให้ผมเอาอาหารมาเสิร์ฟที่โต๊ะนี้หรือที่โต๊ะกับฝรั่งโน้นครับ เออ ดีใจที่ได้พบคุณที่เป็นคนไทยเสือพูดตรงๆตามความรู้สึกพนักงานผู้นั้นยิ้มขอบคุณครับผมชื่อวิชิตพล ผมชื่อเสือนี่คุณแสงทอง ผมเห็นผู้หญิงตั้งแต่แรกแล้วสงสัยว่าเป็นคนไทยเหมือนกันครับแต่คุณผู้หญิงพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอังกฤษแท้ๆผมเลยไม่แน่ใจผมยินดีรับใช้เต็มที่ครับ ขอบคุณมากคุณวิชิตพลเสิร์ฟอาหารผมที่โต๊ะโน้นกับฝรั่งก็แล้วกันและผมจะมาดื่มกาแฟกับคุณแสงทองที่โต๊ะนี้ทีหลังเสือบอกและถามที่เนี่ยมีคนไทยกี่คน มีออสอีกคนหนึ่งครับชื่อจริงๆชื่อชัยยศโน่นไงครับ วิชิตพลพยักหน้าเรียกออสหรือชัยยศซึ่งแต่งเครื่องแบบในชุดสีเหลืองคงจะเป็นรองจากวิชิตพลเข้ามายกมือไหว้เป็นเด็กหนุ่มที่มีหน่วยก้านดีท่าทางสุภาพอ่อนน้อมและก็คล่องแคล่ว มาอยู่อเมริกานานแล้วหรือครับเสือซักเพิ่งมาครับชัยยศตอบเลยมาอยู่กับพี่วิชิตพลได้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย เรียนอะไรคะแสงทองถาม วิศวะครับพี่ทั้งสองมีธุระอะไรโปรดใช้ผมได้นะครับ ออสเขามีรถเก๋งส่วนตัวใช้ครับ วิชิตพลเสริมไม่เอี่ยมเลยทีเดียว นอกจากเวลางานแล้วผมยินดีขับรถรับใช้พี่เต็มที่เลยครับ ชัยยศหรือออสพูดอย่างจริงใจขอบคุณค่ะขอบคุณครับ แสงทองและเสือตอบเกือบจะพร้อมกันจากนั้นเสือก็พาแสงทองไปหามิสเตอร์เวสอิสแมนและแนะนำให้รู้จักแสงทองยื่นมือให้มิสเตอร์เวสจับก่อนทั้งความงามและบุคลิกที่เด่นเป็นสง่าของหญิงสาวทำให้มิสเตอร์เวสแสดงความสุภาพอย่างยิ่ง ยินดีมากที่ได้รู้จักกับคุณมิสแสงทองเช่นเดียวกันค่ะฉันกับเสือเป็นเพื่อนสนิทกันมานานแล้วและก็ ออกมาต่างประเทศเสียนานไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้พบกันกับเขาที่นี่ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ราวกับคนอังกฤษจริงๆนั่นก็เป็นเพราะฉันอยู่อังกฤษมานานนั่นเอง มิสเตอร์เสือเป็นคนดีและเก่งมากเอาล่ะครับเพื่อนเก่านานๆได้พบกันคงจะมีเรื่องคุยกันยืดยาวเชิญคุณไปนั่งทานอาหารและคุยกันที่โต๊ะโน้นเถอะ เชิญคุณด้วยสิคะนั่งคุณพร้อมๆกัน หลายๆคนสนุกดี อย่าเลยครับต้องขอตัวทีประเดี๋ยวผมมีธุระจะต้องรีบไปโอกาสหน้าดีกว่า ถ้างั้นก็ตามใจค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะครับแล้วพบกันใหม่ แสงทองเดินกลับไปที่โต๊ะเดิมของเธอก่อนเสือถามมิสเตอร์เวส คุณมีธุระจริงๆหรือครับ มีจริงๆแต่คุณอย่าคิดมากและอย่าห่วงเลยไม่ว่าเรื่องอะไรทางนั้นไปคุยกับเพื่อนเก่าของคุณตามสบายเถอะขอให้โชคดี ขอบคุณมากเสือตอบเสียงหนักแน่นสำหรับทุกๆอย่าง ทั้งสองจับมือกันเป็นความหมายที่รู้กันสำหรับผู้ชายและโดยเฉพาะผู้ชายชาตินักสู้ เสือกลับมาที่โต๊ะที่แสงทองนั่งโดยมีวิชิตพลนำอาหารมาเสิร์ฟให้ด้วย เมื่อวิชิตพลกลับไปแล้วทั้งสองก็นั่งมองตากันอีก ความรู้สึกทุกอย่างปรากฏออกมาทางสายตาโดยไม่มีการปิดบังซ่อนเร้น เพราะไม่จำเป็นจะต้องทำอย่างนั้น ต่างฝ่ายต่างก็รู้กันอยู่แล้ว เสือสบายดีหรือคะ ก็สบายบ้างลำบากบ้างสลับกันไปครับงานของผมคุณแสงย่อมทราบแล้วจะสบายนักไม่ได้หรอกคุณแสงล่ะครับสบายดีเหรอสบายดีค่ะ ผมรู้สึกว่าคุณแสงผอมไปนะครับ มันเป็นแฟชั่นของผู้หญิงสมัยนี้นะคะ แฟชั่นต้องผอมน่ะเหรอครับค่ะต้องผอมจึงจะสวย แล้วก็ไม่เสียสุขภาพเลยครับไม่หรอกค่ะแสงรับรองว่าถึงแสงจะผอมลงแต่ก็ยังคงแข็งแรงเหมือนเดิม เสือรู้สึกว่าแสงโทรมไปหรอคะ ไม่ครับไม่เลยแม้แต่นิดเดียวคุณผอมลงจริงแต่ไม่ซูบไม่ซีดเซียวนั่นก็เป็นเพราะแสงบริหารร่างกายอยู่เป็นประจำ ก็ดีครับการบริหารร่างกายจำเป็นมากสำหรับคนเราทุกคน ไหนลองบอกสิคะว่าเสือมาอเมริกาได้ยังไง ผมนั่งเรือบินมาครับเสือตอบหน้าตายแสงทองทำตาเหมือนจะค้อนแต่ไม่ค้อนตานั้นสวยและคมจนหวามใจ ขอโทษครับที่ผมพูดเล่น เดี๋ยวนี้ชักจะพูดเล่นเก่งแล้วหรือคะ ไม่หรอกครับความดีใจที่ได้พบกับคุณแสงทำให้ผมมีความสุขจึงพูดออกมาอย่างนั้นคุณแสงว่าผมเหลวไหลไหมครับ เหลวไหลค่ะแย่จังแล้วผมจะทำยังไงดีก็สารภาพมาตามตรงสิคะว่าเดี๋ยวนี้สบายแล้วว่างๆก็เลยบินมาเที่ยวอเมริกาเล่น คุณแสงรู้ดีว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้นและก็ไม่มีวันจะทำแบบนั้นด้วยความจริงผมได้ทุนมาดูงาน มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่คะวันเสาร์นี่เองครับ แล้วเวลาดูงานนานเท่าไหร่ สองเดือนครับ เท่านั้นเอง ครับ โดยมากระยะเวลาดูงานก็สั้นๆอย่างนี้แหละ คุณแสงมาอเมริกาเมื่อไหร่ครับ นานแล้วล่ะค่ะ นานแล้ว ค่ะ นานเกือบเท่าเวลาที่เราไม่ได้พบกันนั่นแหละค่ะ และคุณแสงอยู่ที่ไหนครับ ทีแรกก็เช่าแฟลตอยู่ ต่อมาก็ซื้อบ้าน เดี๋ยวนี้แสงเปิดร้านขายของในวอชิงตันด้วย ของที่ขายก็ให้ร้านทางกรุงเทพส่งมา เป็นของไทยๆจำพวกผ้าไหม ผ้าฝ้าย เครื่องเงิน ไม้สักแกะสลักเป็นรูปต่างๆก็พอขายได้ และก็อยู่ได้อย่างสบายค่ะ คุณแสงเนี่ยมีความสามารถในเรื่องค้าขายมาก พูดว่ามีโชคดีน่าจะถูกกว่า มีโชคอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่มีโชคในอีกอย่างหนึ่ง เสือสะเทือนแป๊บเข้าไปในหัวใจ คุณแสง เราโตพอที่จะพูดกันตรงๆได้แล้วนะคะ คุณจะอยู่ที่นี่เรื่อยไปเหรอครับ อนาคตไม่มีอะไรแน่หรอกค่ะ เออ น้องแป๋วเป็นยังไงบ้าง สบายดีเหรอคะ สุขภาพของคุณแป๋วไม่ค่อยจะดีนักหรอกครับ ก็โรคเดิมเป็นเป็นหายหาย คุณแสงก็คงจะทราบ โรคนี้มันหายขาดยาก ค่ะ คุณแสงไม่ได้ติดต่อกับคุณแป๋วบ้างเหรอครับ ติดต่อค่ะ ฉบับหลังสุดเมื่อสองเดือนที่แล้ว แต่พูดกันแต่เรื่องการงานซะหมด เลยไม่ได้พูดเรื่องส่วนตัว โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเสือ เกี่ยวกับผม ค่ะ แต่งงานกับน้องแป๋วแล้วใช่ไหมคะ เปล่าครับ อะไรนะคะ แสงทองทวนถาม เหมือนไม่เชื่อหูตัวเอง ผมยังไม่ได้แต่งงานกับคุณแป๋ว ทำไมคะ มีปัญหาอะไร สุขภาพของน้องแป๋วเหรอ ไม่ใช่ครับ ผมยังไม่พร้อม อะไรคะที่เสือยังไม่พร้อม เกียรติและก็ฐานะของผมสิครับ โธ่ มันไม่สำคัญสำหรับความรัก คุณแสงอาจจะคิดอย่างนั้นได้ แต่สำหรับผมคิดไม่ได้ ช่องว่างระหว่างผมกับคุณแป๋วยังมีอยู่ เป็นช่องว่างที่ห่างกันมากด้วย ผมจะต้องพยายามทำให้ช่องว่างนั้นน่ะมันตื้นขึ้น หรือแคบเข้าให้ได้ซะก่อน เสือคิดมากไปเอง ครับ ผมยอมรับว่าผมคิดมาก จะว่าผมมีปมด้อยอย่างแรงก็ว่าได้ มันช่วยไม่ได้นี่ มันมีจริงๆ มีมาตั้งแต่เกิด หรือตั้งแต่ผมจำความได้ทีเดียว